สวัสดีค่ะ ขี่กำลังขี่จักรยานกลับบ้าน ระหว่างทางเจอแบบคล้ายๆต้นแอปเปิลนะคะ ขี่เลยไปแล้ว แล้วก็วกรถรถกลับมาดู จะให้ดู เนี่ย น่าจะเป็นแอปเปิลลูกเล็กนะคะ เขาเรียกแอปเปิลพาราไดซ์แต่ว่าอันนี้เป็นลูกกลมๆ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นลูกแอปเปิลนะคะ เนี่ย ข้างทางเลยค่ะเนี่ย จะจอดเก็บก็จะอายเด้เนี่ย น่าลองดูนู่นน่ะดกด้วยจ้า เนี่ย เดี๋ยวหาถุงหากล่องใส่ก่อนเด้อ ดูข้างทางรถก็หลายหลายแม่ คนเลิกงานจ้าตอนนี้ มาเก็บข้างทาง โอ้ย อายนิดหน่อย เอ้ย เนี่ยเดี๋ยวลองกินให้ดูเด้อเนี่ย เนี่ย อืม เนื้อมันเหมือนแอปเปิลเลย น่าจะเป็นแอปเปิลนั่นแหละ แต่เปรี้ยวนิดนึงแต่ทำมีเกลือมาด้วยนะ โอ้ยดีมากเลยเนี่ย แล้ววันนี้เพื่อนเอามาให้ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันคนละแบบกัน อันนี้มันลูกยาวๆ อันนี้เพื่อนบอกแอปเปิลพาราไดซ์แต่อันนี้เป็นลูกกลมๆ แต่ก็คงแอปเปิลเหมือนกันนั่นแหละจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาเก็บเถอะจ้า เก็บแบบไม่อายเลยนะคะ ของข้างทางแอปเปิลข้างทางเด้อจ้านี่ไม่มีใครมีเจ้าของดอก นะ <laughs> รถขับไปขับมาคงงง <laughs> ดูเด้อเนี่ย เนี่ย ดกเลยจ้าเนี่ย เนี่ยดูดู ลูกน้อยๆลูกใหญ่ๆมีแต่ลูกน้อยลูกใหญ่ แอปเปิลเด้อจ้านานี่ หน้าแอปเปิล แอปเปิลน้อยแอปเปิลนิดแอปเปิลใหญ่แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงแอปเปิลทอง มีเยอะแยะมาก โอ้ย ขออย่าให้ลุงเบนขับรถมาเจอตอนนี้เด้อ นี่ จะเอาอีกไหมนี่ เอาอีกเนาะเอาอีกเนาะ ไหนๆก็อายแล้ว เก็บไปเลย เนี่ย ใช่กระปุกหนึ่งแล้วนะคะ นี่จ้าดู แอปเปิลลูกน้อย หรือว่าแอปเปิลพาราไดซ์เนี่ยจ้ะ ดกเหมือนกันเด้อจ้าเนี่ย อร่อยเลยกำลังแบบเปรี้ยวนิดๆจิ้มพริกเกลือกำลังแซ่บเลยจ้ะเนี่ย ดูเก่งเนี่ย เนี่ยจ้ะ กำลังปั่นจักรยานกลับบ้านเลยจ้าเนี่ย เห็นโอ้โห เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ เนี่ยดูแล้วดูถนนรถก็หลายหลายเด้อ <laughs> รถก็หลายหลายจอดติดไฟแดงตลอดเลยนี่ฝั่งนี้กระดกนี่ นี่ นะ อ๋อ โอเคเก็บพอแล้วนะคะปั่นจักรยานต่อก่อนจ้าเดี๋ยวจะไปกินไปกินแอปเปิลด้วยกันนะจ๊ะ
นี่นะคะแอปเปิลพาราไดซ์ที่เก็บมาลูกอาจจะไม่งามเด้อจ้ะแต่มันไม่ได้เน่าด้วยเนี่ยสีมันไม่สวยเท่านั้นเอง
มาค่ะ น่าจะเรียกว่าแอปเปิลป่ามากกว่านะคะ เนี่ย จริงๆต้นอยู่กับบ้านนี่ก็มีเพราะว่าปีแรกที่มาเห็นอยู่หน้าบ้านหลังนึงก็ไปแอบเก็บกิน นี่นะคะเดี๋ยวลองชิมกันนะคะ ชิมพริกเกลือนี่เลย อืม มันเปรี้ยวผสมฝาดจ้ะ ชิมพริกเกลือนี่แซ่บ มันเหมือนอะไรผลไม้ที่เปรี้ยวผสมฝาดน่ะ ไอ้ลูกอะไรนะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ประมาณนั้นเลย เนี่ยค่ะแอปเปิลป่านะจ๊ะ ขอตัวกินแอปเปิลป่าก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆกุ๊กไก่สะใภ้เดนมาร์กด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเก็บแอปเปิลหลังบ้านนะคะมาปะทะแอปเปิลป่า <laughs> หลังบ้านก็ปลูกแอปเปิลจ้ะปลูกเพิ่งปลูกได้สองปี ไปเลยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ